ต้นกันด้วยข่าวดราม่าของครอบครัวพี่เท่งเถิดเทิงนะคะ หลังจากที่น้องสาวอย่างส้มเช้งซาซาซาได้ออกมาทำคลิป บอกว่าที่ไม่ได้ไปร่วมงานบวชของลูกชายพี่เท่งเนี่ยเพราะว่าไม่ได้รับคำเชิญนะคะ ล่าสุดพี่เท่งก็ได้ออกมาเคลียร์ถึงประเด็นนี้แล้วละค่ะ ยืนยันชัดนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเท่งเถิดเทิงและส้มเช้งสามชาไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน หลังส้มเช้งได้ทำคลิปแจ้งเหตุที่ไม่ได้ไปร่วมงานบวชของลูกชายพี่เท่ง เพราะไม่ได้รับคำเชิญ ซึ่งพี่เท่งก็ได้ชี้แจงเรื่องดังกล่าวว่าตนไม่ทราบดราม่า ไม่ได้ติดตามโซเชียลเลยค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์พี่น้องก็ไม่ได้มีอะไร ชีวิตตอนนี้อยู่บ้านสวนกับภรรยากันแค่สองคน อะไรที่มันไม่สบายใจ ลูกและภรรยาก็จะไม่มีใครพูดถึงเลย ไม่ให้ตนรับรู้เรื่องที่ไม่ดีเลย อีกทาง แล้วไปฟังเสียงพี่เท่งกันหน่อยค่ะ
ว่าผมเป็นคน ผมเป็นคนไม่ดูเลยสิ้นนะ ชีวิตจริงผมนะเนี่ยมือถือก็ไม่เคยพกเลย จะหยิบมือถือทีต้องเมื่อมีคนโทรมาหรือเรามีธุระปะปังโทรหาเขาแต่ส่วนมากหยิบมือถือมาแล้วกดบลูทูธฟังเพลงที่บ้านสวน เพราะฉะนั้นข่าวนี้ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ชีวิตทุกวันนี้ผมอยู่บ้านสวนกับกับภรรยาสองคนเองแล้วก็ อะไรที่มัน ที่มันไม่สบายใจกับกับพ่อกับผัวเนี่ย เขาจะไม่พูดเลยนะโอ้ยพี่น้องอ่ะ พี่น้องไม่ใช่โอ้ยเมียหรอกพี่น้อง
ไปตอนที่